เพราะถ้าทองแดงในสายไฟเนี่ยมันน้อยขนาดนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาคนเอาไปใช้มันร้อนมันร้อนบ้านไฟไหม้
โอ้โห
ผมก็เรียกสมอมา
เลยทันทีเลย
ผมก็บอกเอาข้อมูลมาทั้งหมดว่าวันนี้มีผู้ผลิตสายไฟกี่เจ้านำไปขายกับพวกห้างร้าน
อืม
Modern Trade กี่เจ้านะครับ
เอาตัวเลขมาเลยสาวมาทั้งหมด
เอาเอามาให้หมด
ก็วิ่งกันทั้งกระทรวงอะดิ
แล้วผมก็บอกให้ปูพรมไปตรวจที่โรงงานโรงผลิตทุกที่ แล้วก็ไปสุ่มเก็บตัวอย่างสายไฟจาก Modern Trade ดังๆ ใหญ่ๆ หลายที่ แล้วผมก็ในที่สุด
เจอ
เจอครับ
เจอต่อ
ของจริงเลยครับ ผมบอกว่าเอาอย่างนี้
เลอ
สมอ เอาสายไฟที่ได้มาตรฐานมาให้ผม แล้วก็ผ่า แล้วก็เอาสายไฟที่ไปขายมาเนี่ย เชื่อไหมครับพี่ปอง ยังไม่ต้องส่งตรวจไปที่สถาบันอิเล็กทรอนิกส์นะ
แก้พาดู
ตาดู สายได้มาตรฐานกับสายตกมาตรฐานเนี่ย ไอ้ไอ้โอ้ทองแดงที่ได้มาตรฐานนี่มันดูอวบมาก
เออ ไอ้นี่รีบใช่ไหม
นะครับไอ้นี่รีบผอมจังทองแดงมันหายไปไหนหมด
แต่ฉันสงสารสงสารผู้บริโภคจังเลย
แล้วปัญหาคือ
แล้วมันอย่างนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ผมถามว่าพี่ปองสร้างบ้านนะพี่ปองจ้างผู้รับเหมาไปร้อยสายไฟในบ้าน
เราจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
พี่ปองรู้ไหม เขาก็บอกแค่ว่าสายไฟที่มาร้อยบ้านพี่ปองมีมอก
ก็เราเราก็จบเราก็เออ
เราก็ไว้ใจ ว่าดีแน่นอน
ใช
ปรากฏไอ้ที่ร้อยในบ้านพี่ปองเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นวันไหนก็ไม่รู้
่